อุ้ย โอ๊ยมุก มุก อุ้ย แกล้งหนูเหรอ แกล้งหนูใช่ไหม หนูไม่เอานะ ดู เขาจะแย่งแม่ว้ายมาแล้วพี่น้องขามาแล้วมาแล้ว คิดถึงแม่แล้วไปรอทำไมทางโน้นหืไปรอทำไมตรงโน้น ตรวจตรา ตรวจตาห้องนอน คิดถึงไง หื ไม่ได้เจอกันทั้งคืนคิดถึงไง นั่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นความทะโมนบ่ ความทะโมนของนางบ่ มิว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